วิ่ง3ขบวนเอ้ย3ตู้ วันนี้ได้2525เป็นคันที่1ครับ กำลังล้างทำความสะอาดอยู่เลยครับ ต่อด้วย2121ครับ เป็นคันที่2นะครับผมตามด้วย2532ปิดท้ายคันที่3ครับ อันนี้เป็นเลขดิจิตอล กำลังล้างทำความสะอาดอยู่ครับเราทำขบวนกลับในขบวนเลขที่40สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ นี่เป็นนำคันที่3นะฮะ2532สวยงามฮะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ปิดท้าย2532